ช่วง NBT มีมาบอกค่ะคุณผู้ชมช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาต้องยอมรับว่าในเรื่องของฟ้าฝนเนี่ยค่อนข้างที่จะตกลงมาอย่างหนักนะคะหลายพื้นที่หลายจังหวัดได้รับผลกระทบจากฝนที่ตกลงมาอย่างหนักเกิดเป็นน้ำป่าไหลหลากมีดินโคลนถล่มได้รับผลกระทบในหลายพื้นที่ในหลายจังหวัดทีเดียวถ้าหลักๆแล้วที่เราจะได้ไล่เรียงนะคะไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์น้ำท่วมที่จังหวัดลำปางหรือแม้แต่เหตุรถไฟตกรางที่จังหวัดแพร่และในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่เองค่ะถ้าคุณผู้ชมได้ติดตามข้อมูลเราก็จะเห็นว่ามีสะพานนะคะสะพานวังสะแกที่อำเภอจอมทองเนี่ยก็ได้พังถล่มลงหลังจากที่มวลน้ำได้พัดจนได้รับความเสียหายเดี๋ยวเราจะติดตามความคืบหน้าในเรื่องนี้กันสักหน่อยค่ะคุณผู้ชมว่าล่าสุดมีการดำเนินการซ่อมแซมสะพานอย่างไรและพี่น้องประชาชนได้รับความเดือดร้อนมากน้อยแค่ไหนจะได้พูดคุยกับท่านนายอำเภอยุทธพงษ์ชัยสอนนะคะท่านนายอำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่อยู่ในสายพูดคุยกับเราท่านนายอำเภอสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ คุณหทัยชนกครับ
ค่ะท่านนายอำเภอคะสะพานที่พังถล่มนี่มันคือจุดไหนส่วนไหนของจอมทองคะท่านนายอำเภอคะ
อ๋อ จะเป็นสะพานข้ามระหว่างอำเภอจอมทองไปยัง อำเภอเวียงหนองล่องจังหวัดลำพูนนะครับ ก็ประชาชนก็ติดต่อสัญจรไปมานะครับ
ค่ะ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งชาวอำเภอเวียงหนองล่องก็จะมาจับจ่ายใช้สอยที่อำเภอจอมทองครับ ก็จะเป็นจุดหนึ่ง ซึ่งจริงๆแล้ว ของจอมทอง ผ่าน ระหว่างไปลำพูนก็มีหลายสะพานหลายแห่งนะครับ
ค่ะในจุดตรงนี้ด้วยอย่างถ้าเราได้เห็นคลิปได้เห็นภาพที่มีการเผยแพร่ออกมานะคะเราก็จะเห็นในช่วงเวลาที่มีการพังถล่มลงมาอย่างณวันที่เกิดเหตุณเวลานั้นมีพี่น้องประชาชนที่เขาสัญจรอยู่บนสะพานไหมคะท่านนายอำเภอคะ
ก็ค่อนข้างโชคดีนะครับ ที่
ค่ะ
ตอนในช่วงเหตุเกิดสะพานโดนพัด ถล่มพังไปนะครับ ก็ไม่มีประชาชนหรือผู้สัญจรไปมานะครับ
ซึ่งจริงๆแล้วก็เป็นเส้นทางหลักแต่ก็จะเป็นความโชคดีณเวลานั้นด้วยนะคะ
ทำให้ ใช่ครับ
ค่ะแล้วได้รับความเสียหายมากน้อยแค่ไหนคะ
น่าจะประมาณสองช่วงสะพานนะครับ
ค่ะ
สะพานก็จะมีการสร้างเป็นมีตอหม้อ หลายตอหม้อนะครับ น่าจะประมาณ2ช่วงของสะพานนะครับ
ค่ะท่านนายอำเภอคะอย่างสะพานตรงนี้เนี่ยอย่างในปี 2565 สักช่วงพฤษภาคมมันคือสะพานเดียวกันกับที่ได้พังถล่มหรือว่าสะพานขาดคือจุดนี้ไหมคะ
ใช่ครับ เป็นสะพานวังสะแกงสะพานจุดนี้นะครับ เนื่องจาก ปีที่ผ่านมา น้ำฝนก็เยอะเช่นเดียวกันนะครับแล้วทำให้สะพานจุดตรงเนี้ยเป็นตอหม้อสะพานทรุดตัวลงทำให้ สะพานก็ไม่สามารถเดินทางสัญจรไปมาได้เช่นกัน ซึ่ง สะพานตรงนี้ต้องขออนุญาตนำเรียนว่าเป็นความ ดูแลของทาง แขวงการทาง
ค่ะ
แขวงทางหลวงชนบทจังหวัดเชียงใหม่นะครับซึ่งเป็นระหว่างเส้นทางเชื่อมกันระหว่างจอมทองในเส้นนี้นะครับไปยังเวียงหนองล่องรวมถึงสะพานด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ย
อา ค่ะ
ในเมื่อทรุดตัวลงในห้วงเดือนพฤษภาปีที่ผ่านมาทาง
อืม
แขวงทางหลวงชนบทก็ได้นำเอาสะพานแบริ่งนะครับสะพานเหล็กนะครับเอามาวางพาดผ่านเพื่อให้รถ ที่ไม่มีน้ำหนักน้อยนะครับไม่ว่าจะเป็นมอเตอร์ไซค์หรือรถ สี่ล้อโดยปกตินะครับยกเว้นรถบรรทุกเนี่ยสามารถเดินทางสัญจรไปมาได้ซึ่งจริงๆแล้วทางแขวงทางก็ได้รับการของงบประมาณครับได้รับสนับสนุนงบประมาณมาซ่อมแซมเพื่อจะปรับปรุงยก
ค่ะ
ค้ำยันนะครับสะพานตรงนี้ขึ้นมาให้ใช้การได้ปกติพอดี
อืม
ในห้วง วันเสาร์นะครับได้มีเหตุเกิดพัด พังไปซะก่อนครับคง
ค่ะ
แนวทางก็คือคงต้อง วันนั้นเนี่ยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะท่านนิรัตน์ พงศ์สิทธิถาวรเนี่ยรวมทั้งท่านผอ.แขวงการทางและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ได้มาร่วมติดตามนะครับท่านเป็นห่วง บริเวณจุดนี้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดและทีมงานเขาได้นำส่วนที่เกี่ยวข้องมาร่วมหารือกันบริเวณตรงหน้าสะพานเลยนะครับตั้งแต่กลางคืนเลยนะครับพอสะพานถล่มตอนเย็นเนี่ยทางกลางคืนท่านผู้ว่าราชการจังหวัดได้
ค่ะ อืม
ท่านนิรัตน์ก็ได้เดินทางมาแล้วก็ กำชับให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง รีบเร่งแล้วท่านพร้อมที่จะผลักดันงบประมาณเข้ามาเสริมเติมเพราะจริงๆแล้ว ที่ สะพานทรุดตัวลงทางแขวงทางหลวงชนบทเชียงใหม่ก็ได้รับสนับสนุนงบประมาณมาจำนวนหนึ่งแล้วก็คิดว่า
ผิดก็ผิดไงก็ตลกไปกอไก่งองูใช่ไหม
คงต้องของงบประมาณเพิ่มเติม รวมทั้งออกแบบประมาณการให้มันสอดคล้องกับสภาพปัจจุบันนะครับแล้วก็รีบเร่งดำเนินการท่านได้กำชับให้รีบเร่งดำเนินการเพื่อ
แกงใช่ไหม ก็แกงก็แกง
บรรเทาความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชน ต่อไปครับ
ค่ะก็คือช่วงที่ท่านผู้ว่าได้ลงพื้นที่ไปท่านกำชับหรือว่าเน้นในเรื่องไหนบ้างไหมคะ
ประเด็นแรกก็คือเรื่อง ป้องกันนะครับ เตือนแล้วก็ประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องประชาชน ที่เคยสัญจรโดยปกติใน สะพานตรงนี้ให้รับรู้รับทราบโดยเฉพาะยิ่ง ตอนเวลากลางค่ำกลางคืนนะครับซึ่งทางแขวงทางชนบทและก็ทาง พื้นที่จอมทองเราก็ได้นำเอาป้ายเตือนแล้วก็ ปิดกั้นอย่างถาวรนะครับไม่ให้คนที่ไม่ทราบข่าวหรือคนที่เดินทางมาจากที่อื่นมา
อืม ค่ะ
เข้าไปอันเกิดอาจจะเกิดอันตรายได้ตรงนี้ครับเรื่องแรกครับเรื่องที่สองคือเรื่องการ
ค่ะ
จัดสรรงบประมาณของงบประมาณมาเพิ่มเติมเพื่อจะก่อสร้างการที่สามก็คือพยายามจะทำให้ ก่อสร้างให้เร็วที่สุดเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนครับ
ค่ะนะคะคือท่านผู้ว่าก็ลงมาตรวจสอบในช่วงของกลางดึกเลยนะคะท่านนายอำเภอ
ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะพอเกิดเหตุปุ๊บท่านก็ลงไปตรวจสอบแล้วหลังจากนี้เรื่องของขั้นตอนการดำเนินการซ่อมแซมขั้นตอนมันจะเป็นยังไงคะท่านนายอำเภอคะ
เบื้องต้นนี้ รับทราบจากทางแขวงทางหลวงชนบทก็คงต้องประมาณการ
ค่ะ
ออกแบบใหม่ เพื่อเดิมที่จะยกตัวที่ทรุดลงขึ้นมานะครับ
อืม
แต่ตอนนี้เมื่อ พังตัวลงไปทรุดตัวลงไปแล้วเนี่ยพังไปแล้วเนี่ยทางแขวงทางหลวงชนบทคงต้องออกแบบ
ค่ะ
ประมาณการใหม่นะครับเพื่อจะเสริม
อ๋อ
พื้นที่ผิวถนนรวมทั้งทำต่อหม้อใหม่เสริมขึ้นมานะครับ
อืม ค่ะ
แล้วก็หลังจากเมื่อประมาณการเรียบร้อยแล้วก็จะของงบประมาณไปยังกรมทั้งนี้ก็ ท่านผู้ว่านิรัตน์ก็ได้เร่งรัดให้ทางแขวงทางหลวง มารีบเร่งดำเนินการครับ
ค่ะท่านนายอำเภอคะอย่างสะพานตรงนี้เนี่ยคือจริงๆแล้วมันอยู่ในช่วงของการซ่อมแซมจากการที่มันพังถล่มตั้งแต่ปี65อยู่ใช่ไหมคะ
ใช่ครับอยู่ระหว่างการดำเนินการซ่อมแซมครับ
อ๋อมันคืออยู่ระหว่างการซ่อมแซมด้วยส่วนหนึ่งมันก็ยังไม่ได้แล้วเสร็จสมบูรณ์แล้วมันก็ถูกน้ำพัดแล้วก็ถล่มซ้ำลงมาอีกรอบหนึ่ง
ใช่ครับ
ค่ะก็เดี๋ยวคงจะได้ซ่อมแซมกันต่อไปอาจจะใช้ระยะเวลาเห็นว่าเป็นปีเลยเหรอคะท่านนายอำเภอคะ
ก็ ถ้าเริ่มแต่ออกแบบนี้ ระยะเวลาไม่แน่ใจนะครับก็คง
อืม
ทางหน่วยงานรวมทั้งท่านผู้ว่าคงเร่งรัดให้อย่างเต็มที่ครับ
ค่ะนะคะก็อาจจะต้องมีการเร่งดำเนินการแล้วก็ดูว่าเอ๊ะมันเกิดจากอะไรอย่างไรด้วยทำให้มันพังถล่มลงมาซ้ำเป็นครั้งที่2แล้วนะตอนนี้พี่น้องประชาชนจากตอนแรกใช้สะพานแห่งนี้ข้ามไปมาระหว่างกันก็อาจจะสะดวกและตอนนี้เปลี่ยนไปใช้เส้นทางตรงไหนคะ
ที่นำเรียนเบื้องต้นว่า เส้นสะพานข้ามระหว่างเชียงใหม่หรือว่าจอมทองกับทางฝั่งทางลำพูนเองไม่ว่าจะเป็น เวียงร่องหรือว่าทางบ้านโฮ่งซึ่งเชื่อมลงไปทางทิศใต้เนี่ยก็มีหลายสะพานนะครับ
ค่ะ อืม
จากเดิมเนี่ยจากสะพานนี้ถ้าขึ้นไปทิศเหนือเนี่ยจะมีสะพานท่าลี่นะครับ
ค่ะ
ประชาชนระหว่างเวียงหนองล่องก็สามารถเดินทางมาข้ามทางสะพานตรงนี้มาได้ครับประมาณ 3 กิโล
ค่ะ
นะครับ
อืม
แล้วด้านทิศใต้ก็ จะเป็นสะพานท่าหลุกนะครับก็สามารถเดินทางลงไปในนั้นได้ประมาณ6 กิโลครับอีก
ค่ะ
แล้วไปลงไปอีก2 กิโลก็มีพื้นที่ เรียกว่าสะพานบ้านทุกหมังหนุ่มนะครับ
อืม
ในบริเวณ ก็สามารถที่จะเดินทาง สัญจรไปมาได้แต่ คงอาจจะต้องใช้เวลาเพิ่มขึ้นกว่าเดิมนะครับ
ค่ะ
ครับผม
ค่ะก็มีเส้นทางที่รองรับอยู่แต่อาจจะอ้อมหน่อยใช้ระยะเวลาหน่อยแต่ก็ทำให้ในเรื่องของการเดินทางเนี่ยก็ยังสามารถติดต่อแล้วก็เชื่อมต่อถึงกันได้อยู่ระดับน้ำที่ค่อนข้างมากในช่วงที่ผ่านมาท่านนายอำเภอคะในพื้นที่จอมทองเองมีจุดไหนตรงไหนที่มีน้ำท่วมบ้างไหมคะ
ของสภาพของจอมทองเนี่ยทาง ทิศตะวันออกเนี่ยจะเป็น ดอยอินทนนท์นะครับเป็นพื้นที่เขาสูงแล้วทิศตะวันตก
ค่ะ
ก็จะเป็นแม่น้ำปิงนะฮะ ช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมาก็ฝนตกติดต่อกันต่อเนื่องนะครับทำให้น้ำ
ค่ะ
ในบนดอยอินทนนท์ก็จะไหลมาสู่ภาคถนนแม่น้ำแม่กลางซึ่งเป็นแม่น้ำ
อืม
สายหลัก ของจอมทองนอกเหนือจากแม่น้ำปิงนะครับตรงเนี้ยบริเวณที่รับลุ่มบริเวณริมตลิ่งก็จะรับผลกระทบโดยมีการน้ำเอ่อล้นตลิ่งนะครับเนื่องจาก
ค่ะ
ลำน้ำแม่กลางเป็นแม่น้ำที่ไม่กว้างเท่าไหร่นะครับพื้นที่รับน้ำก็ในเมื่อน้ำฝนมีจำนวนสะสมเยอะก็ทำให้น้ำเอ่อล้นตลิ่งเป็นประจำนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
พี่น้อง ที่อยู่บริเวณตลิ่งใกล้เคียงไม่ว่าจะเป็นบ้านเรือนหรือว่า ทุ่งนา เลือกสวนทุกสวนไร่นาพื้นที่เกษตรกรรมก็จะได้รับการท่วมเป็นประจำแล้วก็แต่เนื่องจากเป็นพื้นที่
ค่ะ
ที่ลาดชันนะก็จะไปไวมาไวแล้วก็ไปไวทำให้ประชาชนแต่
อืม
ของจอมทองเราเนี่ย พี่น้องกำนันผู้ใหญ่บ้านแล้วก็ทั้งอุทยานเองก็จะมีการแจ้งเตือนเป็นลำดับนะครับถ้ามีฝนตกอยู่ ข้างบนดอยนะครับก็จะแจ้งเตือนประชาชนด้านล่างมาเป็นประจำเพราะฉะนั้นเนี่ยประชาชนด้านล่างถ้าไม่ท่วมขังนานเนี่ย ก็จะสามารถที่จะ ขนข้าวของเครื่องใช้นะครับแล้วทางอำเภอทางอบทท้องถิ่นเองก็ แจ้งเตือนให้ขนข้าวของขึ้นไปในรอบนี้นะครับก็ข้าวของก็ไม่มีความเสียหายนะครับก็จากการที่ไป
อืม
เยี่ยมเยียนแล้วก็ตรวจสอบนะครับ
ค่ะ
ในห่วงที่น้ำยังมาอยู่ทางท้องถิ่นเองเทศบาลเองก็ให้ความช่วยเหลือในเรื่อง ข้าวปลาอาหารในห่วงที่
อืม
ประชาชนยังไม่สามารถออกมาจับจ่ายใช้สอยซื้อหาข้าวของกินได้ประมาณ
ค่ะ อืม
วันเดียวนะครับวันเดียวก็ลดลงนะครับเป็นสภาพปกตินะครับแต่บางส่วนนี่ในเป็นที่ลุ่มก็ยังพอยังมีขังอยู่ในตำบลอื่นๆนะครับยังพอขังบ้างแต่น้ำในภาพรวมก็ลดลงไปแล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะนะคะลดลงไปเกือบเข้าสู่สภาวะปกติแล้วนะคะแล้วก็เมื่อมีน้ำท่วมจุดไหนตรงไหนทางอำเภอเองก็เข้าไปให้ความช่วยเหลือได้อย่างทันท่วงทีถือว่าสถานการณ์โดยรวมก็ค่อนข้างปกติท่านนายอำเภอคะใครที่เป็นห่วงเรื่องของสะพานนะตอนนี้ก็เข้าสู่ช่วงของขั้นตอนการซ่อมแซมกันต่อไปเรียบร้อยแล้วนะคะ
ใช่ครับ ครับผม
ค่ะเรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวเรารอติดตามว่าจะซ่อมแซมได้เมื่อไหร่จะแล้วเสร็จเมื่อไหร่อย่างไรวันนี้ขอบพระคุณมากๆค่ะท่านนายอำเภอคะ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะท่านนายอำเภอยุทธพงษ์ชัยสอนนายอำเภอจอมทองนะคะเราก็จะได้ติดตามความคืบหน้านะคะเกี่ยวกับสะพานที่พังถล่มลงมาเนาะเพราะว่าหลายๆคนเห็นจากภาพแล้วก็ค่อนข้างที่จะตกใจนะคะกังวลไปมากกว่านั้นคือช่วงที่พังถล่มเนี่ยมีรถที่สัญจรไปมาหรือเปล่าเพราะว่าสะพานตรงนี้เองเนี่ยเป็นเส้นทางที่มีการใช้อยู่เป็นประจำอยู่แล้วแต่ต้องบอกว่าโชคดีมากๆในช่วงที่สะพานพังถล่มลงมาไม่มีการสัญจรอยู่บนสะพานก็เลยไม่มีผู้ที่ได้รับบาดเจ็บหรือว่าผู้ที่เสียชีวิตนะคะก็ถือว่าเป็นความคืบหน้าล่าสุดค่ะ